อู้พอแล้วพี่น้อง ได้ยี่ดอกสามโลอยู่ อ้าย
นี่ไหม สองสาม
เก็บเก็บ ไปไปขายกันพี่น้อง
น้ำตีนโน่นตีน
อ่าพี่น้อง
เอาทำเก่าไม่หัวเนี่ย
ฮอด เวลาขั้นตอนการขายแล้วบัดนี้
ยายอุ่นได้สิบโลพอดี
ได้จักโลบูของผม
พอดี
โอ้เดี๋ยวหลาย
พี่เบิ่งเพิ่นเอามาขาย
อันนึงเบิ่งเรื่องของเงี้ยคนตี
อู้
บ่อันนี้ของแม่ยายแก้วนั่นของแม่ยาย
นี่เพิ่นนั่นกำลังคัดแยกอยู่ครับ
เออเออ
คน
มา
ซื้อได้ไหมล่ะ
คุณสั่งแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนางพี่พี่น้องพี่
กำลังสั่งไหมล่ะกำลังสั่งเออ
ไอ้ถุงละเท่าโลนี่ลุง
แพ็คโทละสิบแต่ก่อนเนี่ยแพ็คโทละยี่สิบ
บ่ แพ็คแพ็คถุงละสิบดินี่
แม่นตะกี้ใส่ยี่สิบมันหนัก แล้วมันทับกันตายก็เลยมาเปลี่ยนแผนใหม่
โอ้ อ๋อ
เออมื้อนี้กับป้าเขาไปตันกลัวแล้วล่ะมื้อนี้
ปาดเนี่ยไอ้กวางๆอยู่เนี่ย
บ่แล้วเอาไปสามรอบแล้ว
มื้อนี้นะ
เนี่ยอัน
ปาด
มันบ่แม่นพวกเงินธรรมดาเด้นาย
อ๋อนั่นมา เอา ปูมาใส่
เดี๋ยวไปอยู่ข้างหลังก็บ่ไหว สิมาข้างหลัง นี่แม่ก็ลูกเตะมันก็ไปคนกิน ก่อนสิแก่ บ่ได้คนมาข้างหลัง เศร้าละว่ามันว่ามันไปเห็นงานสิพาไปบ่
พี่น้องครับ หาโมงแรงนะครับ ตะเวนกำลังสิตกดิน มื้อนี้พาออกมาก้นขี้กระเดียนนะครับ ก้นน้ำกันแท้นี่แหละพี่น้อง นี่ อู้
ข้าวเดียวคนจะ สอง
เดี๋ยวสิก้นขี้กระเดียนไปขายครับพี่น้องนี่ ก้นนี่ก็ห้อยก้นขี้เก่ามานะครับก้นจากนี้มานี่ ประมาณสองเมตร นี่ก็ได้อยู่ประมาณ เกือบสองโลแล้วล่ะ เดี๋ยวก้นไปอีกจักหน่อยเบิ่งมันสิได้หลายปานใด เดี๋ยวมื้อนี้สิพา เอาไปขายพร้อมนะครับ ว่ามันสิได้จักบาท ออกมาหาโมงแลงนะครับ ตะเวนสิตกดินแล้ว หาโมงแลงก้นน้ำกันแท้อยู่นี่แหละ มากับแม่ให้แม่เก็บซอย ลูกชายมาเก็บซอยแต่ความมันคนกล
พี่เคฟออกมาเลยพี่เคฟออกมานี่เลย
เบิ่งหมกจกพี่น้องนี่ หมกจกนี่เป็นหมกจกซ่อมนะครับจอบ จอบง่ามนะครับนี่ แบบง่ามบางทีนะครับมันยังสีบ่ขาดนะครับ เวลากลถึงขี้เดียมันยังสีขาดหน่อยที่สุดนะครับ
นี่ไงพี่เคฟตัว
เห็นไหมพี่น้อง
ใช่ค่ะ
นี่
ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติ
มีแต่ตัวใหญ่ๆเอา เก็บเอา ไปทั้งพุ่น
สองสองตัว ระวังก้นด้วยนะลูก พี่เคฟอย่ามาใกล้
สิบโลได้ยักบาท
สามร้อยโล ไม่เท่าไรโลละสามโลละสามสิบบาท
ก็ซื้ออยู่ที่สามสิบ
ถ้าคนว่าลูกคนสื่อ
สิบโลก็สามร้อย
ผู้ใด นิ่งบ่ อู้ก็เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ก็เห็นดูหลาย
ได้ยี่ดอกสามโลอยู่ อ้
เอาอีก เออ นี่ไหม สองสามสี่ตัว
เก็บเก็บ ไปไปขายกันพี่น้อง
ไปขายไปขายไป
ฮะ
เหนื่อย
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วค่ำแล้วพี่น้อง
ไปไป
ตะเวนตกดินพอดีหกโมงแลง
ไปพี่เคฟไป
เบิ่งเวลา
เลย มากวนข้าวเดียวนึงโอ้ยเสียดาย
เดี๋ยวสิบ เดี๋ยวสิพาไปขายครับเวลากลอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ว่าสิได้เงินจากบาทครับ เดี๋ยวเราไปขายกันครับไปเชฟ ไป
เคฟไปเลย
ขายฉีกเดือนกันครับพี่น้อง ช่วงนี้กำลังเป็นราคาเลยฉีกเดือน อู้เมื่อย เออลืมยังบ่ฮะ
ถุงมือ
ไปแม่ไป คำ
เออวัดคุยกันหาแซะเอาน้ำตีนโน่นตีนอันนี้แต่
อ่าพี่น้อง
เอาทำ
ฮอด
เก่า
กล้องไม่หัวเนี่ย
เวลาขั้นตอนการขายแล้วบัดนี้
ยายอุ่นเลยสิบโลพอดี
ได้จากโลบูของผม
พอดี
โอ้ได้หลาย
พี่เบิ่งเพิ่นเอามาขาย
อันนั้นเบิ่งเรื่องของเงี้ยคนติ
อู้
บ่นี่ของแม่ยายแก้วนั่นของแม่ยุ่นแม่ยุ่น
นี่เพิ่นนั่นกำลังคัดแยกอยู่ครับ
เออเออ
แม่ยุ่นว่าบ่ฮ้อนเลยได้หลายกว่า
ทายคิดเลยนะล่ะ
อันนี้อันถังหยังอันนั้นซุ่มมันตัวตายตินี่อ๋อ
อันเศษขยะมันเศษตัวตายตัว
เนาะมันก็ทายคน
กิน
มา
ซื้อนี่นั่นล่ะ
คุณสั่งแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพามาเบิ่งนางพี่พี่น้องพี่
กำลังสั่งไหมล่ะกำลังสั่งเออ
อืม ไอ้ถุงละเท่าโลนี่ลุง
อ่า
แพ็คถุงละสิบแต่ก่อนเนี่ยแพ็คถุงละยี่สิบ
บ่ แพ็คแพ็คถุงละสิบดินี่
แม่นตะกี้ใส่ยี่สิบมันหนักแล้วมันทับกันตายก็เลยมาเปลี่ยนแผนใหม่
เออ อ๋อ
เออมื้อนี้กับปลาเขาไปตันกลัวแล้วล่ะมื้อนี้
ปาดเนี่ยไอ้กวางๆอยู่เนี่ย
เออ บอกแล้วเอาไปสามรอบแล้ว
โอ้ไปสามเที่ยว
มื้อนี้นะ
เนี่ยอัน
ปาด
มันบ่แม่นพวกเงินธรรมดาเด้นาย
โอ้เงิน
ซื้อหมดมือละหาหมื่นหมดแล้วบ่รู้
เงินล้านสามแสนนี่เอาอยู่
โอ้เงิน
เออ
สะพัดเลยตัวนี้
เงินแต่ผ่านแล้วบ้านแต่คว้างรายได้
ไปเห็นเงินล้าน
อืม
เขาเจ้าเข้าบ้านนี่เอ้ยมาเบิ่งเปียงได้ปุละพันก็ได้เด้ล่ะปุละลองมือ
เอาตำเนียนมือต่อไปแต่ยังไม่เนาะ
มื้อมื้อละพันคือเช้าเช้าหนึ่งนี่ติ เช้าละพันเช้าละพันนี่บ่
มือละยางบ่ได้น่ะเขาเจ้าหาเป็น
เออ
เรื่องในเศรษฐกิจบ้านเฮานั่น
มื้อเช้าแหมแม่นบ่
เออ เราไปแล้วยีเบ็ดโลเนาะ
แต่ว่าจะได้ย่างข่อยเอางัวออกไปเนาะ
ปาดพี่น้อง เพิ่นเอาไปสามเที่ยวแล้วว่าซั่นว่ามื้อนี้
ถุงละสามร้อยนี่นี่ราคาเงิน
เนี่ยนะถุงละสิบโล
เนี่ย ถุงละสามร้อยบาท
ถุงละสิบโลโลเท่าไหร่ลุง
โลละสามสิบ
สามสิบถุงละสิบกับถุงละสามร้อยเนาะ
เนี่ย เนี่ย อืม
สามร้อย
มื้อนี้เอาไปแล้วจักรอบแล้วเนาะสามเที่ยวแล้ว
พี่น้องใส่เดือนกิโลละสามสิบบาทครับ ใส่เดือนธรรมชาตินะครับ บ่ได้บ่ได้เลี้ยงบ่ได้อิหยัง
แพงก็รับซื้อโลละเจ็ดร้อย
ย่างหาเอานำกันแช่หน้ารถ
อืม
โอ
รับเงินแล้ว รับ้เงินแล้ว
ได้จักบาทมื้อนี้สองเจ้า
เอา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  เออ
สามร้อยโอ้แล้วสองเทียแล้ว
มัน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 
แรงเดียวอันนี้
เออ
เออ
อันนี้ของเรา
เอิ้น
สองเที่ยวแล้วเออ
เด้
โอ้หาง่ายเว้ยเงินเนาะ
แล่นมือละสามเที่ยวเนาะไปหา
อะ
เออ
ผู้ใดสิอยู่เรือนเป็นเนาะ
ซื้อมันมือ เออ
สิบโลสิบโลก็ได้ละสามร้อยพี่น้องเบิ่งสิบโลสิบโลเพิ่นเพียงนี้เด้นี่อืม
เงินกระดอก
เออหน่อยๆโล
เครื่องถัง เฮาสิอยู่
ถังนี้มันได้เกือบยี่สิบเด้แม่นบ่ยายคัน
เอาเจ้าเอาออด
อืม
เป็นถังสีนี่
กลัว
เออกระถังสิบแปดโล
เออ
ถังอันสี
ว่าเจ้าได้หลายอยู่ดิ
โอ้ยก็คนแป๊บเดียวบักทิศมันฟ้าวถ่ายคลิปซื่อๆนี่ก็ไปเฮ็ดคลิป
เอ้ ย มันยังไม่ไปหาคนอยู่หน้ามาขายเด้อเด็กกัน
ของข่อยได้อยู่ข่อย
โลละ
<laughs>
อยากได้คือกันได้ยายข่อยไปเห็นขี้ขี้เดียนข่อยก็อยากได้
เออ ว่าสั่นให้เศร้าซาเสือซาสองพันกันนี่
ว้า อยู่หน้าโคกข่อยก็ไปลักยายเอ้ยก็แทบปั้นไม้แห่ง
เออ
เออ
คนง่ายข่อยยังว่าคันบักทิศมันมาหลายมื้อทิศแหม ต้านเอา
หน้าไผหน้ามันเลยตัวนี้
เอาไผนำแล้วเนาะ
เออ หน้าไปหน้ามันจะบ่ระแวงกัน ยังไม่ได้ว่ากันเป็นเงินเนาะ
เฮาไปทำผลอาทิตย์เนาะ
เอาเบิ่งลุงมีเนี่ยเพิ่นเอาเสาละพันกว่าพุ่นต่อเที่ยงลุงมี
อ
ยังว่า
ือพ่อใหญ่มีเพิ่นว่าหมดนาเพิ่นได้เป็นสามหมื่นเงิน
<laughs>
เออ
พุ่นล่ะ
เดี๋ยวไล่กูหาเขาตัวนะ
<laughs> ขาย
ส่ำ
อืม
เขายัง
ขายข้า
เออ
ลงทุนละสั่นแม่นบ่
วหาไร่พุ่นตั่วนี่
เออ
เออซื้อปุ๋ยลงทุน
ส่ำขายข้าวหาไร่พุ่นเดะบ่ได้หักหยังเดะนี่เนาะข
เออ
เออ
้าวไสสิค้าน
เอา
ไถฮุดเออ
ปีนี้ป้าซื้อเนาะป้าบ่ได้
อืม
ค่าข้าวปลูกค่าปุ๋ยค่ารถ
ติดหนี้ค่าปุ๋ยแล้วไปซื้อเมื่อวานเมื่อ
อืม
เกี่ยวค่ารถ
ก่อน
อืมเออ
ขน ลงไปเบิ่งเหลือบ่เจ้า
ป้าก็น้องๆอยู่ก็เหลือมื้อละ สามพัน กว่าอยู่รับซื้อกับเปอร์เซ็นต์มัน เก็บอยู่
เออเจ้าเทไว้
เอาเจ้าเอาของยังไม่
กำลังสิบรรจุ
อันนี้แผนก packing
เออ packing packing packing
เออแผนก packing อันนี้แผนกคัดแยก
โอ้ยไฟจึงได้บ่แจ้งแต่ว่าพญาคุณจะมาเอาหลอดอีโปงทอพี่ไหมลูกตอนอีโปงใหญ่ยังมาเลี้ยงแจ้งดี
<laughs> เพิ่นน่ะ
แต่ก่อนนี่ส่งนครพนมเดี๋ยวนี้
ว่าอั่นเพิ่นเพิ่นเอาไปเฮ็ดหยังลุงผมถามแหน่
เขาส่งประเทศจีนไหมล่ะ
นี่น่ะ
เขาส่งประเทศจีน
เออก็ข่อยค้ากับคนจีนโดยเฉพาะเด้นี่
โอ
เออค่ากับบริษัท
บ่ได้คน้บ่ได้คนในคนจีนเด้
แม่นบ่
มันมัน
เว้าบ่รู้ภาษาเลยเด้
มันมันเป็นบริษัทมหาชน
เออ
เขาเอาไปเทิงสดๆจั่งซี้เลยแม่นบ่
บอยเขาไปทำแห่ง
บ่เขาไปเฮ็ดแห้งอยู่บ้าน
ติอ๋อ
โรงงานใหญ่อยู่บ้านดงคั่ง
ไปเฮ็ดแห้งก่อนว่าซั่นเถาะ
แมนทอดเขานะมือเขานั่น
คนงานกว่าเป็นเจ็ดสิบแปดสิบคน
ราคาบ่ต่ำกว่าสองหมื่นถ้าเฮ็ดแห้งแล้วเพ้ราะว่าเขาส่งโดยตรงเขาบ่ได้
โอ ป๊าด
บ่ได้ผ่านแน่หนาบ่ได้ผ่าน
ผู้ใดสิคิดเนาะว่ามันสิมีประโยชน์มี
โอ้ยมันฮู้มาแต่โดนแล้วประเทศ
คุณค่าปานนี้เนาะ
โอ้ยหมู่นี่
นี่นี่เจ้า
จีนนั่นน่ะ
พากัน
นี่
ฮะ
ตะเลขอยู่บ่จักออกคนตะ
หนุ่มหนึง
ว่ากัน
เว้นนี่ล่ะแม่ว่ามาไป
นี่
อะไรของอัน
ทายไป
เออนี่ของตาเหมอนี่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 
อามือท่านนี่ ทางเนี่ยเนี่ย
นี่นี่ของเราบ่ทันได้สั่ง
ว่ามันสิบ่ดับแนวซะติหาคักปานนี้
บ่บ่มีดับ
แม่นบ่
ได้จักโลที่ไปเบิ่งไปเบิ่งผลงาน
เออ
ฮะ
เฮา
เออ
ได้สามจุดห้า
เอ้ย
ฮะ
สี่โล
สามจุดห้า
บ่ฮอดหาติ
โอ้
บ่
หักถังติหักถังบ่
ครั้งหนึ่งกิโลเออสามหนึ่งกิโล
อ๋อหักถังออก โอ้
มาสิได้สี่เนาะ
สามจุดห้า
มาวันอาทิตย์เฮาจะร้อยตัวมาบัดนี้ร้อยตัวไปเลย
อืม
ไอ้แค่กูอยากขี่ ร้อยตัวกับบัดบาทหามาข้าวเดียวนี่มันใหญ่
นี่พี่น้องผลงานครับ ผลงานเอามาขึ้นตาชั่งแล้วครับนี่เอ่อสี่โลครึ่ง
บ่บ่ซื้อบ่ซื้อ
หักถังออกไปโลนึงครับ
ซื้อบ่ซื้อยามคืนซื้อแต่ตีสี่ขึ้นเด้อ
สามโลครึ่ง
จ้า
สามจุดห้า
ปิดปิดจ็อบแล้วสีแรงนี่
ตีสี่ขึ้น เออปิดจอบแล้วแล้ว
ผมสิได้เงินหนึ่งบาทสวัสดีครับฮะว้าได้
เดี๋ยวมาหับแล้ว
เบิ่งผลงานเบิ่งผลงานเฮ็ดรับ
สามสี่โลนี่แหล้ว
ได้
เงินเฮ็ดรับเงิน
เออ
ได้ค่ากับข้าวค่ากับข้าวร้อยห้าบาท
มา โอ้พี่น้องนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
รับสดสดรับสดสด
จ่ายเงินมาความเลยนี่ร้อยได้ร้อยห้าบาทครับ
เออ เออ
สามกิโลครึ่งเนาะสิหลายปานใด
นี่คือ
จุดห้า
น้ำพักน้ำแรงนะครับ นี่คือผลงานที่ผมคนจากห้าโมงแลงฮอดหกโมงแลงนะครับ
อืม
นี่คือหนึ่งชั่วโมงครับ
ต้องเล่นเปิดท้ายคลิปเนาะ
อืม หนึ่งชั่วโมงนี่ผมได้ร้อยหนึ่งพอดีนี่
ขาบาดย่างขาบาดก้นที่หัน
นะ
เอาจะเอา
ได้ค่ากับข้าวพอดีเอ๊ะ
โอเคโอเค
บ่อึดแนวกินดอกอยู่บ้านเฮาก็ได้
บ่อึดเงินไป
อืมว่าแต่มัน
อ่า
นี่คืออาชีพใหม่นะครับ พี่น้อง
แต่ว่าห้อยเขาจะเป็นยังไงแท้กับแม่
ค้าขี้ไก่เดือนค้าไส้เดือนนะครับไส้ไอ้ขี้ไก่เดือนนี่เขาเขาเอาแต่ขี้ไก่เดือนนาแม่นบ่ขี้ไก่เดือนเลี้ยงเขาบ่เอาแม่นบ่ลุง
โอ้ย
บ่ล่ะบ่เอา
อืม
เอาของธรรมชาติ
ส่งจีนส่งจีนแม่นบ่
ส่งประเทศจีนอย่างเดียว
ตากตากแห้งแล้วนี่
เออ
โลโลละเป็นหมื่นพู้นนี่เนาะ
โลละหมื่นห้าอย่างต่ำ
พู้นน่ะ
แล้วก็ทำฮ้อร์โมนทำยา
โอ
ทายหนา
พวก
อ๋
แล้วแน่พญพูน
อะไรมาให้เรากิน
อซำพ้อเขาซื้อแพงแล้วแหมเนาะ
ทายหนาถักแก่แน่รับซื้อ
นี่ครับ
พญพูนเด้อบอกบอกบอกพี่น้องไม่อยากขาย
เออ
มา
ลุงพูนนะครับอืม
เออพยาพูดรับซื้อตลอด
อืมทองพูนพิมพ์ตะขว้างบ้านตะขว้างครับ
เออ
ครัวตะขว้าง
เบอร์โทรศูนย์หกสาม
เออ
ศูนย์ห้าแปดสองหนึ่งเจ็ดหกเด้อ
เออ
ติดต่อมา
รับซื้อขี้ไก่เดือน
ราคา แม่น
ศูนย์ห้าแปดสองหนึ่งเจ็ดหก
เออ โทรมาถามสอบถามกันได้นะครับนี่
เออ
โลละสามสิบบาทนะครับพี่น้องตอนนี้ราคากำลังดีเลย ออกไปทงนี่บ่ต้องย้านครับ ไฟเต็มทง หมู่พวกเต็มทงอยู่หากระขี่กระเดียนกันม่วนกุ๊บเลยครับ อืม